เรื่องจริงผ่านจอ
เรื่องจริงต่างแดนตะลุยโอกินาวาในวันนี้นะคะ คุณมากิจะพาไปเยี่ยมชมสวนแห่งสันติภาพ และไปผจญภัยดินแดนธรรมชาติด้วย jungle buggy จะน่าสนุกและน่าเที่ยวขนาดไหน ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ว้าวเข้าในป่าแล้ว
เรื่องจริงต่างแดน Okinawa Special
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับมากิในเรื่องจริงต่างแดน Okinawa Special ค่ะ ตอนนี้นะคะมากิก็อยู่ที่สวนแห่งสันติภาพนะคะ หรือเรียกกันว่า Okinawa Peace Memorial Park ค่ะ ในสวนแห่งนี้นะคะ จะมีความน่าสนใจยังไงนะคะ มาตะลุยพร้อมกันกับมากิเลยค่ะ
สวนแห่งสันติภาพ Peace Memorial Park ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะโอกินาวา เกาะโอกินาวาเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีการนองเลือดมากที่สุดแห่งหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่สอง มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์มากมาย สวนแห่งนี้จึงถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์และแสดงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสงคราม การต่อสู้ และการบูรณะฟื้นฟูเมืองโอกินาวาครับ
เพื่อไม่ให้เกิดสงครามขึ้นอีกครั้งนะคะ สถานที่มากิอยู่ตรงนี้นะคะโอกินาวะเฮวาฮิเนงโดนะคะ ก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้วค่ะ เพื่อบ่งบอกความไม่มีประโยชน์นะคะของการเกิดสงครามค่ะ และเพื่อบ่งบอกถึงความสันติภาพนะคะ ว่ามีความหมายมากเพียงใดค่ะ เดี๋ยวมากิจะเข้าไปในอนุสาวรีย์นี้ค่ะตอนนี้นะคะมากิก็อยู่กับคุณอารากากิค่ะ คุณอารากากินะคะก็จะมาช่วยเล่าเกี่ยวกับโอกินาวะคิเนงโซนะคะ พระพุทธรูปที่อยู่ด้านหลังนี้ค่ะ こんにちは。
こんにちは。
よろしくお願いします。
はい、よろしくお願いします。こちらこそ。
あの平和、はい、平和記念についてちょっとお話し
はい。
していただけますか。
はい、この平和記念像は
はい。
山田新山先生が
はい。
沖縄で亡くなった、この戦争で亡くなった方々を慰霊するために、
はい。
えー、作成しました。
คุณอารากากินะคะก็เล่าให้ฟังค่ะว่าพระพุทธรูปนี้นะคะ คุณยามาดะนะคะก็เป็นคนสร้างขึ้นมาค่ะด้านล่างนะคะ พระพุทธรูปนี้นะคะก็จะมีหินนะคะจากทั่วจังหวัดประเทศญี่ปุ่นนะคะที่แบบเขาปรารถนานะคะปรารถนาที่จะให้แบบ ทั่วโลกของเราไม่เกิดสงคราม แล้วก็อยู่แบบสันติสุขนะคะ ก็ถูกส่งมาจากทั่วประเทศญี่ปุ่นค่ะ มาอยู่ด้านล่างพระพุทธรูปนี้ คุณยามาดะนะคะเขาก็สร้างพระพุทธรูปนี้มาเพื่อให้โลกของเรานะคะ อยู่อย่างสงบสุขและเป็นสันติสุขค่ะ ศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ของโอกินาวากันพอสมควรแล้ว สถานที่ต่อไปเราไปผ่อนคลายและผจญภัยแบบ jungle buggy กันค่ะ ตอนนี้นะคะมากิก็อยู่ที่อุทยานยามารุค่ะ มากิจะพาทุกคนนะคะ ไปผจญภัยดินแดนธรรมชาติด้วย jungle buggy ค่ะ ทุกคนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมก็ไปกันเลย เย้こんにちは。よろしくお願いします。
こんにちは。よろしくお願いします。はい、じゃあ、あちらへどうぞ。
はい。น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ はい。ไปแล้วนะคะはい。めっちゃゆっくりや。もうちょい押す？
เราสามารถเพลิดเพลินกับเส้นทางออฟโรดเต็มรูปแบบ หากใครที่ไม่เคยขับขี่มาก่อน ก็จะมีการสอนการขับให้ครับ รับรองว่าทุกคนสามารถสนุกสนานกับกิจกรรมครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนครับ
ว้าว เข้าในป่าแล้วค่ะคุณผู้ชม เหมือนกับมา Jurassic Park เลยอะ กลับมาแล้วค่ะ สนุกมากเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> めっちゃ楽しかったです。
ありがとうございました。
はい。
สัปดาห์หน้าคุณมากิชิมาจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนของโอกินาวาอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เรื่องจริงผ่านจอ